หัวโขน เมื่อใส่แล้วก็ต้องเต้น ถ้าไม่เต้นก็ไม่ใช่โขน ตำแหน่งหน้าที่การงานก็เหมือนหัวโขน เมื่อใส่แล้วก็ต้องเต้นให้สมบทบาท ใครเขาเห็นเขารู้ก็ดูสวยงาม น่าเสียดายที่บางคนชอบเต้นเกินบท ใครเขาเห็นเขารู้ก็ดูน่าเกลียด บางคนสวมแล้วติดใจ นึกว่าเป็นของถาวรติดกาย แม้กลับไปบ้านก็ยังไม่ยอมถอดวาง